องค์กรและคณะบุคคลต่างๆซึ่งผม ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันใครขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ในการมีส่วนร่วมมือส่งเสริมเด็กไทยและร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์จรรโลงสังคมครั้งนี้ไว้ในโอกาสนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขัน ชกมวยชิงแชมเปี้ยนโลกรุ่นจูเนียร์เบนตัมเวทของสมาคมมวยโลกระหว่าง KHAOSAI GALAXY กับปาร์คแจชุงณบัดนี้ขอบพระคุณครับ
และพวงมาลัยน้ำใจพวงแรกในวันนี้เพื่อมอบให้เขาทรายนั้นมาจากคุณสุรจิตนันทศิริผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทไทยบริดจสโตนเซล คุณอำนวยก่อวัฒนกุล แห่งเซ็นทรัลสปอร์ตเครื่องกีฬาอาดิดาส และจากนายแพทย์ประสิทธิ์พิทูลกิจจา อดีตสสจังหวัดนครสวรรค์ ในการชกป้องกันตำแหน่งครั้งนี้ของ KHAOSAI GALAXY เป็นครั้งที่ 17 เครื่องดื่ม M150 จะมอบสร้อยคอทองคำหนัก 17 บาท และเครื่องดื่ม M150 อีกจำนวน 10 หีบ และมอบสร้อยคอทองคำหนัก 2 บาทให้แก่เทรนเนอร์ของเขาทราย โดยคุณวราขำสวัสดิ์ บริษัทแอนตาซินผู้ริเริ่มการมอบรางวัล มอบเงินสด 50,000 บาท ถ้าชนะน็อก 30,000 บาทถ้าชนะคะแนนโดยคุณสุชาติเกิดเมฆเป็นผู้แทนมอบให้ บริษัท MCC ศูนย์กลางรถยนต์มหานครโดยคุณอานนท์มอบให้ 30,000 บาทไม่ว่าจะน็อกหรือไม่ก็ตาม กลุ่มเชียงใหม่ 90 มอบสร้อยคอทองคำหนัก 11 บาท โดยคุณอนันต์เจตเมธ มอบให้เขาทราย 5 บาท มอบให้คุณนิวัฒน์ 2 บาท มอบให้คุณโกหงเทรนเนอร์เขาทราย 2 บาท และให้คุณสุชาติเกิดเมฆ 2 บาท เจ้าของร้านนาฬิกาเพนเนนซูล่าจากฮ่องกง มอบสร้อยคอทองคำหนัก5 บาทโดยคุณสุนทรไคยนันท์ วิทยุติดรถยนต์พานาโซนิกสัญลักษณ์ เพื่อนคู่ใจทุกเส้นทางมอบสร้อยคอทองคำหนัก5 บาท เจ้าของร้าน PS ตกแต่งผ้าม่านย่านรามอินทรา มอบสร้อยคอ1 เส้นพร้อมบัตรตกแต่งเรือนหอมูลค่า 30,000 บาทโดยคุณประสิทธิ์ชาวนะ ร้านกุ้งอบภูเขาไฟนครปฐม มอบสร้อยคอทองคำหนัก5 บาทโดยคุณสุนทรแดงอ่ำ ดาราคาเฟ่มอบสร้อยคอ1 เส้น บริษัทไทยแสงอินเตอร์มอบทีวีสีแฟมิลี่1 เครื่อง บริษัทแฟลบบันผู้แทนจำหน่ายนาฬิกาชานจูดอง มอบนาฬิกาคาเรล่าให้เขาทราย1 เรือนและให้ยูมิโกะคู่มั่น1 เรือน บริษัทนิวเอราจำกัดผู้แทนจำหน่ายรถฟอร์ดมอบรถกระบะฟอร์ดมาราธอน1 คันมูลค่า 350,000 บาท โดยคุณสมหมายสุวรรณพิมพ์เป็นผู้มอบ วงเวียนใหญ่คาเฟ่ฝั่งธนมอบบัตรรับประทานอาหารฟรีมูลค่า 10,000 บาทโดยคุณสุรัตน์รัตนประภาคุณ นี่ก็เป็นการมอบมาลัยและสิ่งของรางวัลต่างๆให้แก่เขาทรายกาแล็กซี่ก่อนที่การชกจะเริ่มขึ้น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ต่อไปนี้การชกป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทกำหนด 12 ยก จะได้เริ่มขึ้นแล้ว นักมวยฝ่ายแดงน้ำหนักชั่งเมื่อคืนวานนี้เวลา 1 ทุ่มตรงชั่งได้ 115 ปอนด์ขวัญใจชาวไทยเขาทรายแกเล็กซี่ นักมวยฝ่ายน้ำเงิน น้ำหนักชั่งได้113 ปอนด์ รองแชมป์โลกอันดับ 7 ผู้ท้าชิงชาวเกาหลี ปาร์คแจซุก
ครับตอนนี้ก็รางวัลก็มากมายแล้ว เกินนะครับที่ได้เขาทรายรับไปนะครับ ซึ่งเป็นของมีค่าทั้งนั้นแล้วก็ท่านที่มาให้ก็มาให้ด้วยน้ำใจจริงๆครับ ครับเขาทรายจะ ชกกับคู่ชกที่น่ากลัวเหมือนกันครับปาร์คแจซุกนี้ เราขอให้ท่านที่ชมทางบ้านนะครับได้โปรดเป็นกำลังใจกับเขาทรายกาแล็กซี่เลยนะครับซึ่ง จะพบกับวินาทีระทึกใจ ในข้างหน้านี้แล้วนะครับ
ลงลำบากเหลือเกิน
รางวัลกันมากมายครับวันนี้ M100 M150 ก็มีรางวัลกันมาให้เยอะแยะเหลือเกินดาราคาเฟ่อย่างหนึ่งที่ไหนก็มากันมากมายเหลือเกินครับวันนี้ครับ ครับ และต่อไปนี้ผมขอเชิญพบกับคุณวิเชียรนิลิกานนท์นะครับซึ่งจะเป็นผู้บรรยายคู่ป้องตำแหน่งระหว่างเขาทรายกาแล็กซี่กับ ปาร์คแจซุก ในโอกาสต่อไปนะครับ ขอเชิญครับ
ขอบคุณมากครับคุณสมบูรณ์ครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่พี่น้องชาวไทยรอชมกันแล้วโอ้ตอนนี้นักมวยเกาหลีปาแสจุกฟิตเต็มที่เลย กระโจนออกเสียงดังลั่นเป็นการข่มขวัญเขาทรายกาแล็กซี่ไปในตัว ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเขาทรายนี่จะกลัวหรือเปล่าตอนนี้การชกยกที่หนึ่งก็จะเริ่มขึ้นแล้ว กรรมการก็กดกริ่งเตือนแล้ว ถึงเวลาที่จะพิฆาตกันแล้วแต่ไม่รู้ว่าใครจะพิฆาตใครกันแน่